วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นในแบบ Blox Fruits กันนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะเล่นผลแมมมอสนะครับ แล้วผมก็จะตามหา player ที่เล่นผลคิสเนเพื่อไล่ฆ่านะครับผม เป็นความสะใจเล็กน้อยนะครับ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องจูโฮมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ และไปเจอกันในคลิปเลย let's go เอาละครับเริ่มต้นมาผมก็ไปหาเซิร์ฟที่มีคิสเนะก่อนแต่ดูท่าแล้ววันนี้จะหายากเพราะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเช้าๆไม่ค่อยมีคนเลยทุกคน มันไม่ใช่ช่วงเช้าหรอกมันก็ช่วงประมาณเย็นๆแหละทุกคนนะผมก็ trade กับผลกับคนไปเรื่อยอ่ะ จนกว่ามันจะเจอแต่ดูแล้วก็คงไม่น่าจะเจอในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับ จะได้ไปหาคนที่มีผลคิสเนะในการ PVP อย่างเมามันส์นะครับผมนะ จะเจอไหมนะเซิร์ฟนี้จะเจอไหมนะ โอเค เข้ามาแล้วครับสลับของแป๊บหนึ่งเฮ้ยผมเห็นแล้วแป๊บๆได้ยินเสียงด้วยใช่ไหม <gasps> ภารกิจไม่สำเร็จตั้งแต่ต้นคลิปแล้ววะ จริงปะ เอามาเดี๋ยวผมรอ เดี๋ยวเรารอเขาจ่าย skill ก่อนทุกคนดูแล้วเขา น่าจะสู้กับคนอื่นอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เดี๋ยวผม จะแอบตบหลังเขานะครับจอเล่นเราเล่นนะครับคือตอนนี้ผมเตรียมของอยู่ไง คือตอนนี้คือผมเข้ามาเล่นคนเดียวนะก็ไม่มีใครมาเล่นด้วยนะครับ ถ้าจะมีก็มีแค่น้องผมคนเดียวเพราะว่าน้องมันก็ยังไม่ค่อยว่างมาแต่ตอนนี้คือมันเข้ามาสู้กัน2คนเว้ยผลสายฟ้ากับผลคิซุเนะนะครับทุกคนนะผมก็ขออนุญาตเข้าไปแจมมันแล้วกันนะครับด้วยความเป็นช้างเป็นแบรนด์ทั้งหลายนะครับผลสายฟ้าพยายามจะหนีผมแต่แน่นอนครับว่ามึงหนีช้างไม่ได้เพราะว่าช้างครับเป็นสัตว์กินเลือดนะครับโอเคแล้วผมกระทุ้งหน้าเข้าไป สาดเข้าไปนะครับสาดไปแล้วไงต่อครับแล้วค่อยแขวครับ โอเคนะครับไปกระโดดเข้าไปนะครับมึงหนีกูไม่ทันหรอกไอ้ runner มานี่ กูเป็น spammer โหลรู้จักเปล่า ครับผมทำการกัดสแปมตบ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 เอางวอันเยโตผมตบแล้วสาดเข้าไปจนตายนะครับแต่ที่สุดไอ้สายฟ้าก็เป็นได้แค่เทพกิ๊กก๊อกนะครับโอเคมาทีนี้ก็โดนผมตบ ตบต่อคนนี้พิซูเนะแน่นอนครับคนนี้เพราะเขามาด้วยกันกับผมเมื่อกี้นะครับหมายถึงว่าเขามากับผมสายฟ้า นะครับ คนนี้ก็ค่าหัวประมาณ 5M มาไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ตบกับเขาไปเรื่อยนะครับผมก็ค่าหัวประมาณนั้นแหละนะเป็นไก่เหมือนกันเราเล่นเราเล่นเราเล่น <laughs> อันนี้ก็สู้เขานะผมก็จับเขาลากเขาน้ำมีแผนว่าจะลากเขาจมน้ำด้วยความสะใจเล็กน้อยนะครับ น้องผมเป็นคนที่ซาดิสพอนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการกดกระทุ้งหน้ามันแต่มันแปลงร่างก่อนนะครับทุกคนดูแล้วสภาพน่าจะแย่ว่าน่าจะแย่กูเฮ้ยช้างช้างเอาพลังหน่อยช้างขอพลังหน่อยโอเคแล้วผมเตรียมตัวเปิดโหมด God ครับแล้วช้างทำการกระโดดตบแล้วฟาดไปรอบนึงผมได้ยินเสียงเหมือนผีเลยแต่น่าจะเป็นเสียงซินเดอร์มั้งไม่รู้เหมือนกันทุกคนเอาเหอะช่างมันแล้วกันเนาะสู้สู้สู้ นะครับก็แค่ผล7 6 6จะเท่าไหร่วะกี่บาทกี่ล้านวะ <laughs> 6 7 ล้านมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนไม่ทราบน่าจะ 6.5 ล้านมั้งโอเคแล้วผมกระโดดตบตบอย่างเดียวครับไม่ทำอะไรครับสแปมกระทุ้งตบกระทุ้งตบอยู่นะครับเพราะพี่มีอยู่แค่นี้น้องเอาอะไรมากครับแล้วทีนี้ 2.7 ล้านผลอันนี้มันจะได้หรือเปล่านะครับขอดูเป็นขวัญตามหน่อยว่าคิซึเนะมันจะแพ้ช้างไหมเรียบร้อยครับเอาจริงๆคนนี้เขาใช้ไม่ค่อยช่ำเลยแหละผมรู้สึกนะ แต่ก็ ถือว่าชนะป่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็มาหาเซิร์ฟอื่นเพื่อจะเจอคิซึเนะแต่ดูแล้วผมหามาเป็น10เซิร์ฟยังไม่เจอเลยแต่ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ้า อาวุธอีเวนต์ใหม่นะครับเพื่อจะโชคดีบ้างนะครับ แล้วระหว่างทางผมเจอกับ FC นะครับเขามาทักทายนะผมก็เลยแบบมาถ่ายรูปกันมา นี่แล้วผมก็ชีสกับน้องๆเขาเลยครับยิ้มหน่อยน้องๆเดี๋ยวพี่กด capture แป๊บหนึ่ง ชึบเรียบร้อยพอกด capture เสร็จก็เหมือนจะเป็นใจครับมีไอตัวไหนไม่รู้มาซอสนะครับโอเคนะครับผมไม่อยากพูดมาเจ็บคอนะครับแล้วผมก็เอาเฮ้ยกูติดฟอนต์ไทยเฮ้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 ยอย่าเพิ่งเอาผมครับอย่าเพิ่งเอาผมครับใจเย็นครับพี่ แล้วทีนี้ผมก็ไปกับไอโอมน้องชายผมนะครับอันนี้มันมาแล้วนะครับพอดีมัน ไปทำธุระนิดนึงนะครับโอเคพูดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะ <coughs> นะครับเป็นก้อนเลย <laughs> ทีนี้มันก็แปลเป็นช้างนะทุกคนนะ ซึ่ง ตัวมันก็ใหญ่เท่าผมครับแต่พอดีพลังมันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าค่าหัวมันต่างอะน้องกูแอคทำไมว่าค่าหัวกูก็ต่ำโอเคแล้วผมก็ทำการฆ่ามันเรียบร้อยนะทุกคนนะ แล้วก็เจอไอโมจิขี้ศึกนะครับแต่ผมก็ทำการจัดการมาได้เรียบร้อยคือก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพราะโมจิมันก็ easy no chick อยู่แล้วนะครับได้แค่นี้ครับเราเล่นสแปมนะ จริงๆก็มี combo แต่ว่ามันเล่นไม่ค่อยเป็นคนนี้ก็จบนะครับเรียบร้อยเสร็จไป ในระหว่างทางนี่ผมก็เจอศัตรูมากขึ้นนะเรียกมากขึ้นเดี๋ยวเรียกว่าศัตรูที่ผมไปเปิดเขาดีกว่านะมากบ่อยเลยนะครับเพราะว่าผมชอบแจม ครับอันนี้คือผมก็นั่งคุยกันอยู่ดีก็มีไอ้ดาบกาเวตี้เคนมาเสือกนะครับซึ่งไม่อยากจะพูดเลยผมก็จัดมันแต่เฮ้ย FC ผมมันพักออกครับไม่เป็นไรครับช้างชอบกินเนื้อนะครับกระโดดกระทุ้งหน้านะครับจะเป็นพงจะเป็นผาสับได้หมดนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังรัวศัตรูแล้วเพราะว่าคนไม่อยู่ตอนนั้น4คนแล้วผมได้ไม่รู้ครับเรียบร้อย FC ผมก็ฆ่าไปเราต้องขอบคุณ FC ผมด้วยนะครับที่ทำการฆ่าให้นะครับ เก่งมากเก่งมากน้อง เฮ้ยเจอคนว่ะเฮ้ยกระโดดไปแล้วมันผลแล้วนะ ใช่ปะผลมังกือปะ ไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยวเราดูกันผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ปึ๊บโดดไป ฟาด นี่มัน ตำรามังกือคิดว่าจะใช้กับกูได้อย่างนั้นเหรอกูก็กด F ดิครับน้องอะไรอะไรอะไรจะแปลเป็นมังกรเหรอเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรใช้เป็นปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอย่างงี้พี่จุกนะอย่างงี้พี่จุกนะพี่ตบนะพี่ตบนะพี่คำรามนะเฮ้ย รู้จักช้างไทยน้อยไปฟอแล้ว รู้จักเปล่าช้างไทยอ่ะเฮ้ย1-1ไม่เอา2-1ได้หมดนะครับน้อง <laughs> โอเค เฮ้ย อันนั้น FC ผมน่าจะสู้บนอยู่ว่ะทุกคน เราไปแจมมาดีป่ะ เฮ้ยเหมือน FC ผมต้องการความช่วยเหลือเหรอเฮ้ยไปไปไปลุยลุยลุย เอาเลยกู ช้างมาแล้วจ้า1-1ไม่เอา2-1เอานะครับ2-1 easy นะบอกหน่อยน้อง กระโดดเข้าไปสับแต่ว่าแน่นอนครับว่า พี่ช้านะครับพี่ขอตัดมาตอนที่พี่สู้แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ทันจริงเมื่อกี้ อันนี้โอมน้องพี่มาแจมด้วยคนนึงมันบอกพี่ชายไหนคนไหนเอาจัดเลยกูก็จัดไอ้คนนี้ก่อนเลยนะไอ้ผลเสืออีกคนนึงนะคนนี้ แจมอีกคนนึงเอามาแจมไม่หยุดพี่ก็แจมให้ครับ3-2 easy แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น3-1นะเพราะเพื่อนมันออกไปแล้วนะครับสงสารจริงๆเลยไม่มีเพื่อนแล้วโอ้โหไอเสือคนนี้กำลังจะตุยในไม่ช้านะครับแล้วนี่ผมก็พุ่งเข้าไปโอ้ก็พุ่งเข้าไปแล้วคิดว่าจะรอดเหรอครับเมื่อเจอ2พันธมิตรเสือไอ้ <laughs> สองพันธมิตรช้างนะครับแน่นอนว่าแตกนะครับไม่เหลือนะครับโอเคทุกคน ก่อนที่จะจากไปผมก็จะให้ทุกคนได้เห็นช้างไทย vs ช้างไทยเหมือนกันนะครับ แน่นอนคุณคิดอย่างนี้คุณก็ต้องคิดถึงอะไร ยุทธาถีนี่ ชนตัวพี่น้อง มา อันนี้ผมลืมออกอะไรทุกคน ยังกู ลืมออกอะไรได้ไงวะเนี่ยโคตรโง่เลยช็อตนี้ โอเคเอาใหม่โอมเอาใหม่ผมบอกโอมเอาใหม่มาโอมเอาใหม่อีกรอบนึง มา ดูดิว่าใครจะอึดกว่ากันจริงๆน้องผมมันไม่กดเผามันบอกผมว่าห้ามกดเผาแต่แน่นอนครับเป็นสไตล์จูฮอมิงต้องแอบบิดนิดหน่อยครับผมก็เลยเหลี่ยมกดเผาแม่งใส่มันเลย เอ้ยใครจะตายก่อนการโทษทีนะไอโอมเลือกกูไม่ลดเลยเพราะกูกดเผา <laughs> เรียบร้อยแล้วก็เป็นไอโอมไม่ตายไปนะครับเพราะผมบิดมันนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ความสะใจของพี่มันเกิดขึ้นในตัวกู นะครับตัวลูกเจ้าพี่เลยกูสักอย่างไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เรื่องตอนนี้นะครับเรียกว่าคนภาคในเมาแล้วนะครับ นี่เป็นไงทุกคนนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป สั้นๆนะครับเป็นคลิปที่ผมทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะครับถ้าพูดไม่รู้ต้องขอโทษด้วยนะผมเป็นภาคครั้งแรกแบบที่เป็นภาพ Blox Fruits เนาะ ก็จบไปด้วยภาพที่ <laughs> เรือเติมพ่ายแพ้ให้กับ คิซึเนะแล้วกันทุกคนนะดูถึงความต่างความเร็วสินะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องจูโฮมิงจะพูดทำไมสองรอบวะ <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ดูภาพนี้ไป เป็น กำลังใจในการเติม <laughs> นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ผมขอไปก่อนนะครับ ฝันดี
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.